คีย์บอร์ดอันปังแมนครับใช้ได้ทุกปุ่มเลย เปิดซะหน่อย มีการอัดเสียงการเล่นด้วย มีเพลงอันปัง หลายเพลงด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็มีเสียงต่างๆที่สามารถทั้งได้ เห็นได้ว่าเวลาเล่นเนี่ยมันจะมีสีใช่ไหม ไฟติดได้ ตำหนินะครับตำหนิมีตรงนี้นะครับ นี่ฮะตำหนิ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับสภาพก็โอเค นะครับริ้วรอยมีตรงนี้นิดนึงนะฮะมี นะครับ คีย์บอร์ดอันปังแมน